ตรงนี้ก็หว่านเสร็จแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมนะคะวันนี้พามาเที่ยวทุ่งนะคะ บรรยากาศวันนี้ดีค่ะเนี่ยฝั่งนี้เขาก็หว่านเสร็จแล้วนะคะ งามงามอันนี้ก็หว่านเมื่อวานนะคะ ของพี่ชายเขา ของพี่เขาเมื่อวานเสร็จเมื่อวาน เรียบร้อยค่ะ ทางนี้ก็เกษตรพอเพียงค่ะ เอ้ยเจ้าหมาตัวบักไง ตรงนี้ก็พี่เขาปลูกอ้อยค่ะ อันนี้โตส่งเลยนะคะ ข้าวเริ่มงอกแล้ว บรรยากาศดีดีค่ะบรรยากาศดีมากเลย กลับแล้วค่ะกลับบ้านแล้วค่ะกำลังเดินทางกลับค่ะ ตรงนี้ก็น่าจะเสร็จเมื่อวานนะคะเจ้านี้ ข้างๆทางก็มีต้นสักนะคะอุดมสมบูรณ์นะคะร่มรื่นนะคะ เส้นทางไปทุ่งนาก็ขับรถไปขับรถขับราไปได้นะคะสมัยนี้ ไม่เหมือนสมัยก่อนนะคะสมัยก่อนขับเกวียนค่ะ ไปเส้นนี้แหละขับเกวียนลุกไปตั้งแต่ตีสามตีสี่นะคะสมัยก่อน นั่งเกวียนไปแล้วลุกขึ้นหุงข้าวตีสาม เสร็จเรียบร้อยก็ขึ้นรถหุงข้าวตำน้ำพริก มีผักมีอะไรก็กินแค่นั้นแหละค่ะสมัยก่อน ไปเกี่ยวข้าวก็ลุกไปตีสามตีสี่ นั่งเกวียนเปิดเพลงฟังค่ะ ชีวิตสมัยก่อนก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ทำนาเกี่ยวข้าวดำนาถ้าไม่เสร็จก็ไม่ได้ไปเที่ยวตลาดประโคนชัยนะคะต้องดำนาให้เสร็จต้องงานนาให้เสร็จก็ค่อยไปเที่ยวได้ หน้าเกี่ยวข้าวก็เหมือนกัน ถ้าเกี่ยวข้าวไม่เสร็จก็ไม่ต้องไปเลยตลาดประโคนชัยไม่ต้องรู้จักเลยค่ะ ทำงานให้เสร็จเลยค่ะ สมัยก่อนจะเป็นอย่างนั้นนะคะ จะมีกติกาอย่างนั้นเลยค่ะ เออแต่ว่า ไอ้นายไปไถนาแล้วเนาะ ไปถูกไหมนายนี่ นายไปไถนาแล้ว ได้ไปไถให้เรา โอ้ยนามันงามงามสวนมันนี่นะคะ สวนมันสวนมันอุ้ยป่าข้าวโพดทำไมงามแท้ป่าข้าวโพดเนี่ย กล้วยก็งาม ได้อะไรป้า เออโอ้ กินนมเสร็จก็เรอใหญ่เลย มีรถมาไหม ไม่มี ไม่มีรถมา เอ๊สั่งเห็ดสมหวังไม่เห็นได้เลยไปไหนกันหมดเนี่ย ไปเก็บเห็ดกันหมดบ่ เดี๋ยวไปดูก่อน หวัง หวังเอ้ย สั่งเห็ดเขาไม่เห็นเอาไปให้เลย มีหรือเปล่า มีคนอยู่ไหม อุ้ยเห็ดก็ไม่มี โอ้มีอยู่เดนนี่ไม่เห็นเจ้าของไปไหนอ่ะ โอ้ยอ่ะ ไปไหนกันหมด ได้สามขีด สองขีด ไปไหนหมดยายไม่เห็นเอาเอาเห็ดไปส่งยายล่ะ หึ บอกแม่เมื่อคืนให้เอาเห็ดไปให้ยาย ไปไหนหมดล่ะ
ไปนอนบ้านไอ้ทิว
ฮะ
มันไปนอนบ้านไอ้ทิว
เพิ่งมาเอาแบ่งนี่ยายครึ่งหนึ่งมา แม่ไปไหน
เก็บเห็ดอะ
แม่ลืมมั้ง ให้เอาไปไว้ที่บ้าน รอทำกับข้าวไม่เห็น เห็ดนางฟ้า เอาไม่นางฟ้าเนี่ย นางฟ้าขายยังไง
ครึ่งกิโลสี่สิบ
เดี๋ยวโคนล่ะ
โลร้อย
อันนี้อันนี้ครึ่งกิโลสี่สิบอันอันโคนแพงกว่านะ อันนี้สองขีด ยายเอาอันนี้ไปด้วยก็ได้สองขีดกว่าๆ มันเดินหน้า มันเดินหน้าตั้งครึ่งหนึ่งอ่ะ มันจะถึงสามขีดอ่ะ อีกนิดนึงครึ่งพอดี โคนจ้าเออให้มันเกินหน่อยเพราะแต่ช่างมันเดินหน้า อันนี้จะเปลี่ยนถุงก็ได้ นี่นี่ ซื้อเห็ดไปทำกับข้าว ใส่ไว้ให้ยายเลยแต่ไม่เอาไปให้ สองขีดสามขีด ไม่ไม่หมุนตาช่างให้มันตรงหน่อย
มันเป็น
คิดยังไงกี่ขีด สามก็ไม่ได้เอาแต่สองขีดเนาะ เป็นเท่าไหร่ล่ะ เดี๋ยวค่อยไปเอาตังค์กับยายด้วย ไม่ได้เอาตังค์มาหรอกมาจากทุ่งนาดิ ได้แล้วเห็ดนางฟ้ากับเห็ดขอนค่ะ เอาไปปรุงอาหาร ทำอะไรกินดีล่ะ ต้มยำทำแกง <coughs> ไปต่อค่ะไปต่อ แวะซื้อเห็ดหลานเขาเพาะเห็ดขายค่ะ หลานก็ปลูกเห็ดโคนเห็ดนางฟ้าค่ะ เออหน้าฝนอะไรอะไรก็สวยไปหมด ถึงบ้านแล้ว สวัสดีค่ะ นารีก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ